ครัวเจ๊วรรณมาแล้ว
สวัสดีค่ะพบกับอาณาจักรครัวเจ๊วรรณค่ะ เจ๊วรรณจะมาเปิดครัวแนะนำความอร่อยค่ะ วันนี้ เจ๊เจ๊วรรณเปิดครัวทำหมี่ซั่วผัดเจค่ะ นี่ค่ะ เป็นหมี่ซั่วค่ะนี่นะคะเนี่ยเจ๊วรรณจะมาแนะนำเคล็ดลับการลวกเส้นให้อร่อยนะคะอ่าอันนี้นะคะเราจะต้มลงไปในน้ำเดือดนะคะ ที่เรา ตั้งน้ำไว้แล้วนะคะ วิธีการลวกเส้นนะคะ เราก็จะใส่ลงไปในต้มในน้ำเดือดนะคะ หมี่ซั่วนี่นะคะ เราจะนิยมทานกันตอนที่ เส้นยาวๆ เราจะไม่ตัดเส้นนะคะ เราเส้นยาวขนาดไหนเราก็ต้มไปแบบนั้นเลยค่ะ เราไม่ต้องตัดเส้น เพราะว่าเรามีความเชื่อว่าได้ทานหมี่ซั่วแล้วจะอายุยืนนาน แล้วก็เวลาวันเกิดวันแซยิดหรือว่าเทศกาลหรือว่าวันมงคลนะคะเรียกว่าวันดีๆอะค่ะ เราจะมี ตัวนี้ค่ะ ผัดหมี่ซั่วนะคะ เราก็อันนี้นะคะ เจ๊วรรณก็จะเอาลงต้มลงไปในน้ำ ค่ะ ต้มลงไปในน้ำ น้ำเดือดนะคะ แล้วเราก็ยียีเส้นนะคะ เนี่ยค่ะ เรากระจายเส้นออกไปนะคะ วิธีที่จะทำให้เส้นอร่อยนะคะ เราจะใส่ น้ำมันพืชลงไปนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ เพื่อให้เส้นมันเงาสวยนะคะ นี่ค่ะ เจ๊วรรณจะใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วเราก็กระจายเส้นนะคะ วิธีการลวกเส้นให้อร่อยให้เด้งนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วทีนี้เราก็รอให้เส้นให้น้ำเดือดนะคะ แล้วก็เวลาสังเกตว่าเส้นมันสุกไม่สุกให้เราดูจากเส้นนะคะ มันจะใสค่ะ ในตัวเส้นนะคะ แป้งเมื่อเวลามันโดนน้ำแล้วมันเดือด เส้นจะใสนะคะ อันนี้เรารออีกสักพักหนึ่งนะคะ เรารอให้น้ำเดือด ต้มไม่ยากค่ะ แต่ว่ามีเคล็ดลับหัวใจของเขาก็คือทำยังไงให้เส้นมันเด้ง เหนียวนุ่มไม่อืดนะคะ ถ้าเราต้มไม่เป็นเนี่ย ถ้าเส้นมันอืดมันจะไม่อร่อยค่ะ เราเอาไปผัดก็ไม่อร่อย แต่ถ้าเราเราลวกเส้นดีนะคะทำยังไงก็อร่อยค่ะ เจ๊วรรณกล้ารับรองได้ เอาสูตรนี้ไปทำได้เลยค่ะ รับรองถึงความอร่อยจากเส้นอันนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้เส้นก็เดือดแล้วนะคะ แล้วก็เส้นก็ใสแล้วด้วยนะคะ ออพอเส้นเดือดแล้วนะคะ เราก็นำเส้นอันนี้นะคะ ลงมาน็อกในน้ำเย็นนะคะ เพื่อให้เส้นเราเนี่ย เอ่อเหนียวนุ่มแล้วก็เส้นก็กรอบด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็น็อกเขาด้วยน้ำเย็นนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราก็เปลี่ยนกระทะ เมื่อเราน็อกด้วยน้ำเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ นำมาสะเด็ดน้ำในตะแกรงนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีการสังเกตเส้นนะคะ เราจะดูนะคะ ถ้าเส้นใสก็คือสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เส้นก็สวยกระจายสวยด้วยค่ะ เพราะเนื่องจากเมื่อกี้เราใส่น้ำมันลงไปในน้ำที่เราต้มสุกนะคะ เส้นเราก็จะกระจายแล้วก็สีสวยด้วยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เอาน้ำออกไปเนี่ยค่ะ สีมันจะใสๆอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะหมี่ซั่วจะต้องเป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะคะ เราจะไม่ตัดนะคะ ยาวเท่าไหนเราก็ผัดไปเลยค่ะ เมื่อเราลวกเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาบอกว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้าง ก็มีเส้นหมี่ซั่วที่เราลวกเอาไว้เรียบร้อยแล้ว มีน้ำมันสำหรับผัดนะคะ แล้วก็มีไชโป๊สับ มีน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว เต้าหู้แผ่น เห็ดหอม แล้วก็ข้าวโพดอ่อน แครอท กะหล่ำปี ส่วนปรุงรสอันนี้ก็จะมีพริกไทย น้ำตาลปี๊บ เกลือ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราเอาน้ำมันใส่ลงไปในกระทะประมาณสองช้อนโต๊ะ ตามด้วยเห็ดหอม ที่เราเอามา คั่วในกระทะก่อน ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ เห็ดหอมเราจะต้องเอามา ผัดในกระทะเพื่อให้ เห็ดหอมได้โดนน้ำมัน คือเป็นการจี่อะค่ะ จี่เห็ดหอม เพื่อให้เห็ดหอมเนี่ย เราเคลือบด้วยน้ำมันสีก็จะสวยด้วยนะคะ แล้วก็เรา จะปรุงรสลงไป เพราะว่าถ้าเราปรุงรสตอนนี้เห็ดหอมเราก็จะมีรสชาติด้วย แต่ถ้าเราไม่ปรุงรสนะคะ เห็ดหอมมันจะรสชาติจะไม่ มัน มันจะจืดๆอะค่ะ เพราะว่าเห็ดโดยตัวเห็ดหอมแล้วเขาจืด แต่พอเราใส่ซีอิ๊วขาวลงไปปรุงรสนิดนึง เห็ดหอมเราจะมีรสชาติขึ้นมาทันที เรียบร้อย เราผัดลงในน้ำมันเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเล็กน้อย เพื่อให้เห็ดหอมเรามีรสชาติ พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรา ตักเห็ดหอมขึ้นมาพักไว้ พักไว้แล้วก็เรานำเต้าหู้แผ่นลง ส่วนสูตรที่ใช้ปริมาณเท่าไหร่ เจ๊วรรณจะแจ้งให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเราจะใช้ปริมาณเท่าไหร่นะคะ เราก็เอาเต้าหู้ไปซีกหนึ่งแล้วก็เอาไชโป๊ สับหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปผัด กับน้ำมัน แล้วตามด้วยข้าวโพด ข้าวโพดจะสุกช้ากว่าปกติ เราจะใส่ข้าวโพดก่อนนะคะ เพื่อให้ข้าวโพดเขาสุก ถ้าไม่สุกมันจะไม่อร่อย มันจะมีกลิ่น แบบเหม็นเขียวอะค่ะ ทีนี้ถ้าเราจะผัดอาหารโดยที่ไม่ใช้น้ำมันเยอะ เราก็เอาน้ำ น้ำเปล่า ใส่เข้าไปช่วยหน่อยก็ได้ เพื่อจะให้กระทะเราไม่ ไม่ ไม่ติดกระทะ เหมือนเราผัด ผัดน้ำแทนผัดน้ำมันนะคะ ถ้าเราใส่ไม่ติดกระทะเลยเนี่ย น้ำมันมันจะเยอะเกินไป แล้วเราก็ทานแล้วก็เลี่ยนด้วย นี้เราก็ผัดจนกว่า ข้าวโพดจะสุก นะ เราจะใส่ ใส่น้ำลงไปช่วยให้ ให้เขาสุกเร็วขึ้น แล้วก็ในน้ำมันที่เมื่อกี้ เอ่อ ในเห็ดหอมเนี่ยนะคะ ที่เราไปคั่วในน้ำมันจี่ในน้ำมันเมื่อกี้นี่เราใส่ลงไปเลย เพื่อที่จะได้มีน้ำมันลงไปช่วย ตรงนี้เพื่อไม่ให้ติดกระทะ เราก็จะได้ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะ นี่ค่ะ สีสวยเชียว แล้วก็ตามด้วยแครอท ตามด้วยกะหล่ำปี แล้วก็ปรุงรสด้วย เกลือเล็กน้อย น้ำตาลเล็กน้อย แล้วก็พริกไทย ตามด้วยซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย สองช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วเราก็ผัด คลุกเคล้าให้กะหล่ำปีเขาโดนน้ำมันให้น้ำมันเคลือบกะหล่ำปี เวลาเราใส่เส้นเข้าไปกะหล่ำปีเราก็สีสวย นี่ค่ะ พอผัดทุกอย่างเข้ากันแล้วเราใส่เส้นลงไป เส้นที่เราลวกไว้แล้ว สะเด็ดน้ำ ใส่เส้นลงไป ผัดให้เข้ากัน เราใช้ อันนี้ยียีช่วยก็ได้ ผัดให้เข้ากัน เนี่ยค่ะ เส้นจะเงาสวยมากเลยค่ะ ถ้าเราลวกเส้นดีนะคะ ผัดออกมายังไงก็อร่อย เราวิธีกระจายเส้นเพื่อให้เครื่องปรุงเข้าไปที่เส้น นี่ค่ะ เส้นมันจะยาวแบบนี้ค่ะ สไตล์ของเส้นหมี่ซั่วเราต้องผัดให้ยาวๆ พอคลุกเคล้าได้ที่ก็ เสร็จเรียบร้อย หมี่ซั่วผัดเจ เนี่ยค่ะ เราคลุกให้ ให้เส้นเข้าไป เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนู หมี่ซั่ว ผัดเจ เสร็จเรียบร้อยเราก็ตัก จาน เส้นเขาก็จะ ยาวๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวว่าเส้นจะไม่อร่อยนะคะ เพราะเนื่องจากว่าเราคลุกเส้นเข้ากับน้ำซอสที่เมื่อกี้เราผัดไปเรียบร้อยแล้ว ยาวมากเลยค่ะ ยาวจริงๆ รับรองอายุยืนยาวไปเป็นหมื่นๆปีเลยค่ะ เนี่ยค่ะ จานใหญ่มากๆเลย อันนี้จบไปด้วยเมนูเด็ดผัดหมี่ซั่วเจ แล้วเราพบกันในคลิปหน้านะคะ ที่เจ๊วรรณจะมาแนะนำเผยเคล็ดลับสูตรเด็ดในคลิปต่อๆไป ฝากติดตามกับเจ๊วรรณด้วยนะคะ เจ๊วรรณรับรองว่าทำอะไรก็อร่อยดูสูตรคลิปของเจ๊วรรณ วันนี้เราลาไปก่อนด้วยคลิปนี้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สามารถดูสูตรอาหารและขนมของเจ๊วรรณได้ที่เพจ ครัวเจ๊วรรณอาหารและขนมไทย สำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย